เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ็ดหยังอะ สวัสดีครับผม อยู่กับผมครับ ช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ็ดหยัง โอ้ สวัสดีครับผม อยู่กับผมครับ ช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel ครับ งานเข้าเลยครับ โอ้ ขาดทุนเลยงานนี้
ไอ้ตัว
อะไร
นี่หักหมดอะ
เป็นไร
เนี่ย อันนี้มันหักหมดแล้วอะ นี่มันก็ทำไงเนี่ย เอาอะไรมาผูกไว้บ่
ลองดูดิ ลองไปยกดูดิ ตัวล็อกด้านล่างมันหักครับ โอ้ ขาดทุนแล้วงานนี้
เฮ้ย ไปตามมา ไปตามหามา อยู่ไหน โอ้
โอ้
ไถนาครั้งเดียวตายเลย ชิบหายแล้ว
ขาดทุนเลยอะ
โอ้
แล้วตุ้งทำอะไรเนี่ย ฮะ
นี่แล้วมันจะค้ำยันยังไงได้เนี่ย เราจะทำไง
โอ้ น้องนี่ ดูครับ หักกระจุยกระจายหมดเลย ไปเลย ไปนู่นนะ ที่เป็นอย่างนี้ ไอตัวล็อกเดือยด้านล่างครับ ขี้เมามันหักทั้งสองอันเลยอะ เอา มาดูกัน ในเมื่อไม่มีสปริงเวทแล้วก็อันนี้จะไถได้ไหม ลองดูครับผม อยากรู้อยากเห็นครับ วางเลย วางเลย วางแล้วไป ไป ไถได้ไหม เฮ้ย ไม่มีเวทไถได้เว้ย เฮ้ย ไอ้ยะ ไอ้ อยากรู้ครับ จะเป็นยังไง นี่ เราจะไถแบบไม่มี ไถไปป่ะ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ แบบถ้าถอดเวทออก ถ้าคนปรับผ่านได้ก็ถือว่าไถได้นะครับผม ไป ผ่านไม่ได้แต่ง เอา หลังจากขี้เมาพังครับ มาดูเอาขี้เมาขึ้นแบบนี้จะไถได้ไหม ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ ว่าถ้าไม่มีขี้เมา ถ้าไม่มีขี้เมานี่จะไถได้ไหม
เฮ้ย ไม่หมุน
อะไรไม่หมุน
ขี้เมาเหรอ
ไม่มี อ้าว นี่นะครับ ขี้เมานี่ไม่หมุนนะ <laughs> อยากรู้ไงว่าไถได้ไม่ได้ <laughs> นี่ครับ แบบไม่มีขี้เมาครับผม ผมก็อยากรู้ไงว่าไถได้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม ถ้าไม่มีขี้เมานะครับ ไถได้เปล่า นี่ ได้ ลองไถได้เลย ไปครับ อันนี้ผมก็ใส่แขนรูในกับรูในนะครับ แบบต้นฉบับไม่มีขี้เมา ขี้เมาเสียครับ เราต้องแก้ไขสถานการณ์ไป ผมก็อยากรู้ครับ ถ้าไม่ใส่ขี้เมาแล้วก็จะไถได้ไหม เดี๋ยว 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 ปรับผานก่อน เดี๋ยว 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 ต้องเอาลูกหน้าขึ้นอีก ลูกหน้ามันลงเกิน เดี๋ยว เดี๋ยว ฟังผ่านลง
ไม่ได้ปะ
<laughs> ขี้เมาเสีย
แล้วเขาจะจ้างเราไหมวะ
ฮะ
เขาจะจ้าง
เฮ้ย เราไม่ได้ทำรับจ้าง เราทำคอนเทนต์อย่างเดียวแล้วอะ เราสายคอนเทนต์ครับ เฮ้ย หนู หนู
เฮ้ย ใครจะจ้างวะ ใครจะจ้างเลยวะ
ฮะ
เป๋เลยเนาะ
ไปแล้วครับ แบบต้นฉบับไม่มีขี้เมา <laughs> ไปแล้ว โอ้ ไถได้อยู่ตัวนี้ แต่เป๋ โอ้ มันลงลึกแล้วนี่
ได้ไหม
ฮะ ไถเลย ใครจะจ้างเราวะ โอ้ ไถให้ตรงวะ ให้ร่อง เหยียบร่องดีๆ วะ โอเคครับ ประมาณนี้